สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chananworld นะคะ แน่นอนค่ะเบสเอ่อถ่ายหน้าบ้านนะคะ เสียงดังเหมือนเดิม <laughs> อ่ะ ขอเวลาในการเอ่อให้รถผ่านไปแป๊บนึงนะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะเบสจะมารีวิวการทำโมก้าพอทค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็มาถามเบสว่าเออต้มยังไงเบสทำยังไง เอาต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าเบสอะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น เบสจะเทคนิคส่วนตัวแล้วก็เอาวิธีการที่ตัวเองทำอยู่นะคะ มารีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนประกอบของตัวโมก้าพอทกันก่อนนะคะ อ้าวเบสลืมหยิบโมก้าพอทมา แป๊บนึงนะคะ โอเค มาแล้วค่ะ ก็อันนี้นะคะคือโมก้าพอทที่เบสใช้ค่ะ อันนี้เป็นโมก้าพอทอิตาลีแท้เลยนะคะ เอ่อชื่อรุ่นเฟียเมตาอะไรสักอย่าง ซึ่งเขามีหลายสีมาก เบสเบสว่าจะไปซื้ออีกนะคะ เพราะว่าอยากได้หลายๆสี <laughs> ถ้าถามเบสนะคะ เบสอยากแนะนำให้ใช้หม้อที่มีคุณภาพ ลองหาร้านที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็เอ่อดูว่าใช่ของแท้ไหมนะคะ อย่าให้ลงทุนกับตัวของแท้ไปเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่งเลยนะคะ เรื่องเอ่อสารตกค้างโลหะหนักอะไรอย่างเงี้ย คือเขาได้มาตรฐานนะดังนั้นมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ เบสมองว่าเรื่องเอ่อความปลอดภัยเนี่ยเป็นที่สำคัญนะคะ โอเคแหละราคามันอาจจะสูงหน่อยนะคะพันกว่าบาท สองพัน สามพัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาได้มาตรฐานแล้วก็ได้ได้ได้รับเอ่อ การการันตีว่าเออเนี่ยปลอดภัยนะไม่มีสารตกค้างใช้วัสดุอย่างดีอะไรเงี้ยเบสก็รู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ เพราะเราต้องต้มบ่อยๆ ต้มเกือบทุกวัน บางคนต้มทุกวัน วันหนึ่งสองสามครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้วัสดุที่ดีนะคะ มันก็จะอยู่กับเราไปได้อย่างแบบนานๆ แล้วก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะคะ เทคนิคของเบสนะคะ ก็ ง่ายๆเลยอ่ะ เบสก็ดูจากใน YouTube ถามคนนู้นคนนี้ แล้วก็ ดูหลายๆคน แล้วก็ถามคนที่เขาทำเป็นอยู่แล้วเนี่ย ถามเยอะๆนิดนึงอะไรเงี้ย ตรงไหนที่เราทำไม่ได้ก็ถามถามถามเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวหม้อเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เมื่อถอดออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีแยกส่วนกันเป็นบนกับล่างแบบนี้นะคะ ตัวบนเนี่ยเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ตัวบนเขาก็จะมีตัวยางซีลนะคะ แล้วก็ตัวเออเขาเรียกว่ารูกรองอะค่ะ รูกรองกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ด้านบนนะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะเป็นรูช่องกาแฟ อ่ะส่วนตัวล่างนะคะก็จะมีบักเก็ตแบบนี้นะคะ ไว้ใส่กาแฟ แล้วก็อันนี้นะคะ เอาไว้ใส่น้ำนะคะเบสเรียกว่าหม้อล่าง หม้อล่างใส่น้ำแล้วก็มีวาล์วซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าห้ามใส่น้ำนะคะ สูงกว่าวาล์วคือให้ให้ให้เทน้ำเนี่ยเตี้ยกว่าวาล์วอะไรแบบเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นต้มกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะเบสจะใช้ผ้าเปียกค่ะอันนี้คือผ้าเปียกเนี่ยผ้าเปียกๆเลย ปูไว้ก่อน ปูไว้นะคะ ปูไว้แบบนี้ แล้วก็เอาหม้อล่างนะคะ วาง ปึ๊บ รายนี้ก็เทน้ำลงไป ซึ่งในหม้อเนี่ยเขาจะมีขีดอยู่แล้วอะค่ะ ขีดของเขาเนี่ยเบสเคยวัดนะคะ มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ก็ถือว่าโอเคอะ โอเคนะคะ ต้มออกมาได้แบบ ต้มออกมาได้น้ำกาแฟประมาณ ประมาณแบบว่า สาม ออนซ์ เกือบๆสี่ออนซ์เลยนะคะ เบสก็จะใส่ไปเลยค่ะ ประมาณต่ำกว่าขีดนิดนึง อ่า มันก็จะเนี่ยได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เบสก็จะใส่กาแฟ อืม ขอเลื่อนนิดนึง เบสก็จะเอากาแฟนะคะ ใส่ bucket ปึ้ง กาแฟเบสบดไว้แล้วนะคะ ปึ๊บ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าถ้า ถ้าทำกินวันหนึ่งแบบไม่ ไม่กี่แก้วนะคะ จริงๆอะบดใหม่มันจะหอมกว่าดีกว่านะคะ แต่พอดีว่า เอ่อ อันนี้เบสบดไว้แล้ว <laughs> แต่อันนี้เบสบดไว้แล้ว ถามว่าใช้กี่กรัมจริงๆก็ ลองวัดดูค่ะว่า bucket เราอะใส่ได้กี่กรัม แล้วเราอะโอเคที่กี่กรัม ความละเอียดของเบสอะค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นผงแป้งนะ ไม่ ไม่ได้เป็นผงแป้ง อืม เบสก็จะใส่ไปแบบนี้เลย อืม ใส่ไปให้เต็มเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ทำกาแฟหก ใส่ไปให้เต็มเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาด อ่า ถ้าใครมีตัวกดอะค่ะ กดได้ กดแค่แบบเบาๆนะคะ ไม่ ไม่เอาแน่น อันนี้เบสก็จะใช้อันเนี้ย นะคะ ช้อนอะกดนิดนึง หน้ามันจะได้เรียบๆ เนี่ยค่ะ หน้ามันก็จะเรียบๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาไปใส่ กับตัวหม้อล่าง ปึ้ง แบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เบสก็จะเอาหม้อบนนะคะ ไปประกอบกับหม้อล่างค่ะ แต่ว่าเบสจะใส่ ใส่ ใส่ตัวฟิลเตอร์ด้วยนะคะ เหมือนมันจะช่วยเรื่องกรองกากกาแฟค่ะ แล้วก็เพิ่ม crema นะคะ แต่ว่าเบสจะทำให้เขาเปียกๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้งาน เพราะเคยใช้แบบที่มันไม่เปียกอะค่ะ แล้วมันดันกาแฟออกมายากมากนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นกาแฟมันไหม้ค่ะ เพราะว่ามันสกัดนานเกินไปเป็น over extraction นะคะ นี่นะคะ พอเปียกแล้วนะคะ แล้วก็แปะไปที่ ก้นของหม้อบนค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้เบสก็จะนี่เลย ประกอบร่าง วันนี้รถแน่นมาก รถขับอะไรกันเยอะแยะ อ่ะ แบบนี้นะคะ พอใช้หม้อ พอใช้ผ้าเปียกค่ะ มันจะทำให้เราสามารถจับหม้อได้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปตั้งเตาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นตั้งเตาเลยนะคะ โอเค ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็ขึ้นเตาเลย แบบนี้ สำหรับใครที่อยากได้เป็นกาแฟร้อนแบบนมร้อนด้วยนะคะ ก็ใช้เหมือนตุ๋นนมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตุ๋นนม อ่า ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รอค่ะ รอ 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 นมนะคะ เบสก็จะใช้ที่ประมาณ หกสิบ องศาค่ะ แต่ถ้าสมมุติ สมมุติว่าใครที่ไม่มีนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการยกนะคะ แล้วก็ลองแตะๆดูว่า เอ๊ะ เขา อุ่นพอเราประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ทีนี้ก็รอไปเรื่อยๆค่ะ รอใจเย็นๆนะคะ เขาก็จะค่อยกลั่นกาแฟออกมา มาแล้วนะคะ กาแฟมาแล้ว นะคะ พอเขาเริ่มเป็นฟูๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปิดฝาได้เลยนะคะ แล้วก็ขยับออกจากเตาได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็ดูค่ะว่านมของเราได้ที่หรือยัง ถ้ายังก็ อ่า เอาเขา โอเคค่ะ กาแฟเราได้ที่แล้วนะคะ นี้เดี๋ยวเรารอนม ตอนนี้นะคะ ทั้งนมแล้วก็กาแฟได้ที่แล้วค่ะ โดยส่วนตัวเบสเป็นคนไม่ดื่มกาแฟเข้มมากนะคะ แบบไม่ ไม่ค่อยชอบที่มันแบบขมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบสก็จะใช้วิธีการ เอ่อ นมครึ่งหนึ่งกาแฟครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะใช้ตวงก็ได้หรือไม่ตวงก็ได้ค่ะ ดังนั้นเวลาที่ต้มกาแฟออกมาหนึ่งหม้อนะคะ ถ้าเป็นเมนูร้อนเนี่ย เบสก็จะได้ถึงสองแก้วเลยค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเดี๋ยวสูตรนี้เบสตวงให้ดูเลยนะคะว่าเบสทำยังไง เบสก็จะใส่กาแฟไปประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัมนะคะ นี่แล้วแต่ว่าชอบ เข้มมากเข้มน้อย ประมาณนี้ อันนี้ใส่ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ เสร็จแล้วเบสก็จะใส่นม นมนะคะ จะตีฟองหรือไม่ตีฟองก็ได้ค่ะ อย่างเบสเนี่ยก็จะตีนิดนึงเพื่อความนุ่มนะคะ ก็จะใช้นี่เลยค่ะ ตัวแบบนี้ โอเค ตีเขาไปเลยค่ะ ตีแป๊บเดียวค่ะ แค่แบบพอมีฟองนุ่มๆ นะแป๊บเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเขาแรง จริงๆใช้ French press ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ตัวหม้อสตีมก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเลยนะคะ หรือไม่ต้อง ไม่ต้องตีก็ยังได้นะคะ แต่เบนชอบตีเพื่อความนุ่มฟูเนียนนะคะ เขาก็จะได้เป็นถ้าถ้าใช้เจ้าเครื่องนี้ค่ะ มันจะเป็นฟองเหมือนฟองคาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นุ่มๆเนียนๆ เดี๋ยวเคาะๆนิดนึง ให้ฟองหยาบ เคาะๆเพื่อให้ฟองหยาบๆเขาหายไปนิดนึง อืม อ๋อ แค่นี้เลยค่ะ เราก็ได้ กาแฟร้อนๆดื่มเองที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเบสขอชิมหน่อย รสละมุนนุ่มมากค่ะ เพราะว่าพอนมอะค่ะ มันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆ หกสิบ องศาเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มความหวานให้กับนมอะค่ะ ดังนั้นเราพอเรากินกาแฟร้อนที่ใส่นมอุ่นนะคะ จะรู้สึกว่ากาแฟมีความหวานเล็กๆ หวานละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม รสชาติดีมากค่ะ คือทำได้เองเลยนะคะ ง่ายๆ ส่วนกาแฟที่เหลือนะคะ ก็สามารถไปทำเมนูอื่นได้ค่ะ แต่โดยส่วนตัวเบสก็จะใช้วิธีการ เอ่อ ทำสองแก้วนะคะ หนึ่งเมนูก็คือได้สองแก้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย กินสองคนนะคะ กับพี่อะไรเงี้ย ก็สะดวกมากค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบสก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ <laughs> กำทำน้ำหก เอาใหม่ เอาใหม่ เทคสอง <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบสก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Chananworld ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยาก เอ่อ ให้รีวิวอะไร มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เบสยังมีเพจ Facebook ค่ะ ชื่อ Chananworld เหมือนกันค่ะ C H A N A N W O R L D นะคะ ไปติดตามก็ได้ค่ะ ใน Facebook เนี่ยจะมีแจกของ มีแจกเมล็ดกาแฟ มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีเขียนรีวิวต่างๆนะคะ แล้วก็ชี้เป้าร้านกาแฟ ร้านคั่ว หรือร้านอะไรดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์เพจแฟน อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Chananworld ด้วยนะคะ วันนี้เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย